สวัสดีครับพบกับกิ๊ฟรถสวยปทุมธานีนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวคันนี้หน่อยนะฮะเข้าเต็นท์มาแล้วครับสายทำมาหากินนะครับพี่ๆนี่มาแล้วจ้า Isuzu D-Max นะฮะตัวตอนเดียวเครื่อง 3,000 นะพี่ปี 2020 นะครับคันนี้ไม่วิ่งอยู่ที่ 50,000 กิโลนะจ๊ะพาชมกันรอบๆคันนะฮะคันนี้ลงหลังคามาให้เรียบร้อยนี่ได้ล้อมแอนลอยด้วยนะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับตอนเดียวสวยๆแบบนี้เลยหลังคา 2.1 นะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมก็มาแนะนำลูกค้าอีกเรื่อยๆเลยนะจ๊ะเข้ามาแล้วก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูนะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับไม่มีการชนนะครับใครที่สนใจนะครับผมรถตู้ ที่มีตู้แบบนี้นะฮะก็ติดต่อกิฟมาได้เลยนะครับ 061-661-0511 นะพี่ติดต่อมาได้เลยนะสอบถามมาได้เลยนะครับใครสายตอนเดียวนะครับที่เอาไปทำมาหากินนะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้เลยนะครับเกียร์ธรรมดาทุกอย่างเดิมๆ body เดิมๆนะครับผม สวยงามแบบนี้นะครับ 429,000 บาทนะคันนี้ 429,000 บาทนะครับผมใครที่สนใจมาก่อนได้ก่อนนะครับจองเพียงแค่ 1,000 นะโทรมาหากิฟติดต่อมาได้เลยฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากติดตาม กิฟด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟนิดนึงนะครับกิฟจะหารถดีๆสวยๆแบบนี้มาให้อีกนะจ๊ะแล้วพบกันอีกเด้อสวัสดี 429,000 บาทนะจ๊ะบ๊ายบาย